สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ การสื่อสารนะคะ การสื่อสารเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกัน ต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามวัตถุประสงค์ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารในภาษาไทยมีทั้งหมด 6 ชนิดนะคะ ได้แก่ 1. ประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคบอกเล่านะคะ ใช้บอกเรื่องราวต่างๆ ให้ผู้อื่นรู้เรื่อง เช่น เด็กกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ริมรั้ว 2. ลุงบุญเล่านิทานให้เด็กๆฟัง 2. ประโยคปฏิเสธ ใช้บอกว่าเรื่องราวนั้นๆ ไม่ใช่ไม่ต้องการ หรือไม่จริง มักมีคำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ เช่นนะคะ ใบหม่อนไม่กลัวจิ้งจกตุ๊กแกอีกแล้ว ลุงบุญไม่ได้ไปตลาด 3. ประโยคคำถาม ประโยคคำถามใช้ถามผู้อื่นเมื่อต้องการคำตอบ มักมีคำถามว่า ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม เช่น เด็กๆยืนมุงดูอะไร ใครรู้จักงูเขียวบ้าง ต่อไปค่ะ 4. ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการใช้บอกความต้องการของตนเอง มักมีคำว่า อยาก ต้องการ ประสงค์ เช่น แตงอ่อนต้องการสมุดบันทึก ผมอยากไปอ่านหนังสือในห้องสมุด ต่อไปค่ะ 5. ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือห้ามมิให้ทำก็ได้ เช่น เธออย่าแหย่รังผึ้ง ห้ามรังแกสัตว์ 6. ประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องใช้ขอร้องผู้อื่นให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มักมีคำว่า กรุณา โปรด ช่วย อยู่ในประโยคนะคะ เช่น พอใจช่วยหยิบหนังสือให้ผมหน่อย ลุงบุญกรุณาเล่าเรื่องสัตว์ที่มีพิษหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้ง 6 ประโยคนะคะ ประโยคเพื่อการสื่อสาร นักเรียนสามารถค้นหาคำตอบได้ในใบความรู้อีกครั้งนะคะ ซึ่งคุณครูแนบไปให้ในแบบฝึกหัดแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ